หัวใจสำคัญในการเก็บ กลับความร้อนมาใช้ประโยชน์เนี่ยนะครับ หรือว่า heat recovery เนี่ย ก็คือสิ่งนี้นะครับ ตัวเครื่องแลกเปลี่ยนความร้อนหรือว่า heat exchanger นะครับ มันก็มีสารพัดแบบนะครับ มันก็มีแบบ plate แบบ shell and tube นะครับ recuperator regenerator นะครับ อ่ะ ลองดู ตัว แบบ plate นะครับ ก็จะหน้าตาก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จุดเด่นของมันก็คือกระทัดรัดนะครับ แล้วก็ ประสิทธิภาพสูงเมื่อเทียบกับขนาดของมันนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น แลกเปลี่ยนความร้อนระหว่างของเหลวกับของเหลวหรือว่า ก๊าซกับก๊าซอะไรเงี้ยนะ มันก็จะเป็นเนี่ย ที่เขาโน้ตไว้ตรงนี้ครับ ว่ามันส่วนใหญ่ก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนระหว่างของของไหลสถานะเดียวกัน เช่น ของเหลวกับของเหลวนะครับ น้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ หรือว่า เอ่ออากาศกับอากาศ หรือว่าก๊าซกับก๊าซนะครับ เห็นนะครับ ประสิทธิภาพก็ประมาณนี้ ประสิทธิภาพของ heat exchanger จริงๆเนี่ยอยู่แถวๆนี้แหละครับ หกสิบ สูงสุด เมื่อกี้ในตัวอย่างที่เป็นตัวเลขก็ เห็น heat exchanger ประสิทธิภาพตั้ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นก็จะผมก็จะรู้สึกสงสัยหน่อยเพราะว่า เอ่อที่ผมเคยทำอ่ะ จะกี่ตัวกี่ตัวมันก็ประมาณนี้ครับ ประมาณ หกสิบ นะครับ อ่ะให้ดูกลไกของมันนิดนึง จริงๆอ่ะโครงสร้างมันง่ายมากนะ ที่เราเห็นอันเนี้ย จริงๆมันก็ประกอบด้วยแผ่นๆนะครับ มาประกบกันนะ หลายๆแผ่นนะครับ อย่างเหมือนรูปข้างบนเนี่ย เอาแผ่นๆพวกนี้มาประกบกันนะครับ แล้วก็ อย่างของไหลสายร้อนเราสมมุติเป็นเส้นสีแดงใช่ไหมมันก็จะวิ่งเข้ารูบนนี่นะ แล้วก็ออกรูล่างนี่นะครับ นะครับ ส่วนของไหลสายเย็นก็ วิ่งเข้ารูล่างอย่างนี้นะ แล้วก็ออกข้างบนนะครับ วิ่งทางนี้นะครับ นี่นะครับ มันไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างนี้เสมอไปนะ มันแล้วแต่ออกแบบนะครับ ว่าจะเข้าออกช่องไหน แต่ว่าอันนี้ก็เป็นแบบ typical นะครับ ทั่วๆไปก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้สังเกต ของไหลสายร้อนเห็นไหมครับ เขาจะเปิดช่องให้มันไหลลง สลับ สลับช่องกันนะ อ่ะอย่างอย่างอันเนี้ยสมมุติ ของไหลสายร้อนเขาอาจจะปล่อยลงช่องเลขคู่นะครับอาจจะช่องสองช่องสี่ช่องหกอะไรอย่างนี้นะครับ ไล่ไป แต่ของไหลสายเย็นเห็นไหมครับเขาจะให้มันไหล อีกฝั่งหนึ่งเป็นฝั่งเลขคี่นะเช่นช่องที่หนึ่ง ช่องที่สามช่องที่ห้านะครับ ทีนี้มันดียังไงมันดีตรงที่ มันจะเหมือนขนาบข้างกันนะมันจะขนาบข้างกัน เนี่ยของไหลสายร้อนเส้นนี้ใช่ไหมก็มีโอกาสสัมผัสกับของไหลสายเย็นสองฝั่งเลยนะครับ แล้วก็ของไหลสายเย็นก็มีโอกาสสัมผัสกับของไหลสายร้อนสองฝั่งเลย นะครับ เพราะนั้นมันก็เลยทำให้ เอ่อมันสามารถแลกเปลี่ยนความร้อนในพื้นที่จำกัดได้ดีนะครับเพราะว่าพื้นที่แลกเปลี่ยนความร้อนมันคือเต็มหน้าเลยนะสัมผัสกันเต็มหน้าเลยนะครับ แล้วก็สัมผัสทั้งสองฝั่งเลยนะครับมันจะไม่มี heat loss เพราะ heat loss มันก็จะเป็นขอบแคบๆอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะเป็นขอบแคบๆแล้วพื้นที่ที่ สูญเสียความร้อนก็จะเป็นขอบแคบๆมันก็จะประสิทธิภาพสูงหน่อยนะครับ ทีนี้ ก็จินตนาการต่อได้นะว่าถ้าเกิดมันเป็นของไหลที่มัน มีตะกอนปะปนอะไรแบบนี้นะครับที่มันไม่ได้แบบ สะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อาจจะมีสารแขวนลอยอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็อาจจะทำให้ มันอุดตันได้ง่ายนะครับ แต่ว่าข้อดีอีกอันหนึ่งก็คือมันขยาย capacity ได้นะคือสมมุติถ้าเกิดเรารู้สึกว่าเอ๊ะมัน ไม่พอแล้วเว้ยเรามีความร้อนที่ต้องการถ่ายเทมากขึ้นเว้ยเราก็ไขน็อตไอ้ไขขันโบยาวๆพวกนี้ออกนะครับเอาแผ่นมาเติมครับแล้วก็นะหนีบกลับไปใหม่ได้นะครับ โอเคไหมครับ อ่าอย่างนี้ก็กระทัดรัดนะประหยัดเนื้อที่เยอะเลยนะครับ อีกแบบหนึ่งอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบแรกที่เราเรียนในวิชา Heat Transfer นี่แหละ Shell and Tube นะครับ Shell and Tube ก็ตามชื่อมันนะครับ Shell ก็คือเปลือกนอกนะครับก็คือเนี่ยเปลือกนอกที่ที่อยู่ข้างนอกนี้นะครับ ส่วน Tube ก็คือท่อนะครับท่อคือบรรดาที่เส้นเส้นวิ่งอยู่ข้างในเนี่ยนะครับเส้นเส้นอยู่ข้างในเนี่ย นะครับ เอ่อ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเหลวกับของเหลวนะครับ อันนี้พวก chiller อะไรพวกนี้แหละก็คือเนี่ยหน้าตาของ chiller นะมันก็เป็นไอ้คอยร้อนคอยเย็นของ chiller เนี่ย หน้าตามันก็คือ shell and tube heat exchanger นี่แหละนะครับ ลองดูถ้าเป็นแบบ one pass นะครับแบบไหลไหลครั้งเดียวนะครับไหลกลับเดียวก็ ลองจินตนาการนี้นะไอ้ตัวเนี้ยถ้าถ้าเรามองด้านด้านตรงนะมันก็จะเป็นฝาอย่างเงี้ยครับ แล้วมันก็เป็นรูๆครับ มันก็เป็นรูๆอย่างเงี้ยแล้วก็น้ำ น้ำร้อนมันก็จะวิ่งเข้าไปในรูเงี้ยนะครับวิ่งไปในรูจากข้างหนึ่งไปทะลุอีกข้างหนึ่งนะครับพอนึกภาพออกนะ อ่ะลองดูอันนี้ก่อน น้ำร้อนเข้ามา วิ่งไปตามท่อนะครับ วิ่งไปออกที่ฝาอีกข้างหนึ่งแล้วก็ออกไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็กึ่งๆจะเป็น header อันนี้เขาใช้คำว่า plenum นะครับ plenum นี่มันก็คำเดียวกับเรื่องช่อง ช่องว่างเหนือฝ้าเพดานแต่ว่าก็จะเรียก header จะเรียก plenum อะไรก็ว่าไปแต่ว่ามันก็เป็นห้องรวมใช่ไหมน้ำเข้ามาอยู่ในห้อง ตรงฝาหน้านี่ แล้วก็ไหลทะลุช่องไป ไอ้ทะลุท่อทะลุ tube ไปนะครับไป ห้องหลังนะครับแล้วก็ไหลรวมกันแล้วก็ไหลออกไปนะครับ ส่วนของไหลสายเย็นนะครับมันก็จะวิ่งมา ในใน shell นะครับ มันก็จะไหลอยู่ทางด้านนอกของท่อนะครับ แล้วเขาก็จะมีแผ่นที่เรียกว่า baffle นะครับนี่ baffle นะเหมือนแบบมากั้นให้มันสลับฟันปลาไว้นะครับ ไอจะได้บังคับทิศทางของน้ำที่ไหลอยู่ใน shell เนี่ย ให้มันวิ่งสัมผัสกับท่อ เยอะๆหน่อยนะครับแล้วก็ค่อยออกไปนะครับ ของไหลสายร้อนวิ่งเข้าไปคลายความร้อนให้สายเย็นนะครับตอนออกก็เย็นลง ของไหลสายเย็นนะครับวิ่งมาเลี้ยวเลี้ยวไปเลี้ยวมานะครับแล้วก็ออก อีกข้างหนึ่งก็มันก็จะอุ่นขึ้นนะครับ โอเคไหมครับ อันนี้คือกลับเดียวนะ one pass แต่ถ้าเป็นสองกลับอ่ะสองกลับนี่สังเกต ไอตัว header ขาเข้า plenum ขาเข้าเนี่ยมันแบ่งเป็นสองท่อนไว้ นะครับ ก็ตอนที่ของไหลสายร้อนเข้ามาอยู่ในห้องอยู่ใน plenum อันนี้ก็วิ่งไปครับวิ่งทะลุตามท่อไปเรื่อยๆนะครับไปออกอีกฝาหนึ่งนะครับ แล้วก็วนกลับเข้ามานะครับมาออกไอ้ครึ่งล่างของฝาขาเข้านะครับ อย่างเงี้ย ก็แน่นอนแหละ flow มันก็คงจะลดลงใช่ไหมเพราะมันถูกบีบให้เหลือครึ่งเดียวใช่ป่ะแต่ว่าเวลาที่มันสัมผัสนะครับ เวลาที่มันสัมผัสกับของไหลสายเย็นเนี่ย มันก็จะใช้เวลานานขึ้น อีกหนึ่งเท่านะครับนานขึ้นอีกอีกหนึ่งเท่านะครับ ก็ประสิทธิภาพโดยทั่วไปก็คืออันนี้ก็จะสูงกว่าแต่อาจจะสูงกว่าแบบ ไม่ได้สูงถึงขนาดแบบสองเท่าอะนะครับอาจจะสูงกว่าประมาณเท่ากว่าๆอะไรอย่างนี้นะครับ อ่านี้ก็จะเป็น shell and tube นะครับนี่จะเป็นสองสองประเภทหลัก นะครับ ใน ในอันนี้นอกเรื่องนะใน โรงน้ำแข็งนะของเพื่อนผมคนหนึ่งนะก็เคยไปทำ ก็เคยไปดูมาตรการประหยัดพลังงานที่โรงงานเขาอยู่ เขาออกแบบครับเขาออกแบบคือเดิมเนี่ยมันจะมีไอตัวคอยร้อนนะครับคอยร้อนคอยเย็นในในวงจร คอยร้อนในวงจร แอมโมเนียของโรงน้ำแข็งนะครับ ก็เป็น shell and tube เขาก็ไปออกแบบเปลี่ยนเป็น เปลี่ยนเป็น heat exchange เป็น plate heat exchanger นะครับ ก็ตอนที่เราเข้าไปดูเนี่ยเราก็จะเห็นไอเนี่ยมันก็จะเป็นหลอดใหญ่ๆเลยนะมันก็ยาวแบบ สามสี่ เมตรเหมือนเหมือนรถไปจอดคันนึงนะครับ นะเหมือนรถรถไปจอดอยู่คันนึง นะ ก็แล้วมันมีหลายอันนี่ไงมีคอยร้อนหลายอันแล้วมันก็จะเต็มบ้านไปหมดนะครับหมายถึงว่าเต็มไอ้พื้นที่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 วางที่ติดตั้งอ่ะเต็มไปหมดเลยเป็นลานเลยนะครับ แล้วพอเขาเปลี่ยนเป็น plate exchanger นะ ก็ พื้นที่ที่เราเคยเห็นว่ามันมีไอ้ตัว shell and tube วางกันเป็นแบบเป็นเต็มลานไปหมดเต็มพื้นที่ไปหมดเนี่ย พอคราวหลังไปดูเนี่ยเป็น plate heat exchanger จำนวนตัวก็ประมาณรู้สึกจะน้อยลงด้วย แล้วก็พื้นที่นี่โล่งเลยนะครับคือใช้ไม่ถึงหนึ่งในสี่ของของเดิมอะไรเงี้ยนะครับ ก็ดู โอเคนะครับ แต่ก็เขาก็ต้องมั่นใจในเรื่องความสะอาดกันนะเพราะว่าไอ้นี่แน่นอนแหละมันอึดถึกกว่าเอ่ออึดถึกทนกว่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่า plate มันก็กระทัดรัดกว่านะครับนี่ก็เขาน่าจะประเมินดีแล้วก็ใช้อันนั้นไปนะครับ อ่า นี่ก็จะเป็น shell and tube นี่ก็ประมาณนี่แหละ ประมาณคอยล์ร้อนของของ chiller นี่แหละ หรือคอยล์ร้อนคอยล์เย็นของ chiller นี่แหละนะครับ ประสิทธิภาพก็เนี่ยครับ อ่าแปลว่าแปลว่าแปลว่าเป็นไปได้ว่า shell and tube เนี่ยประสิทธิภาพจะสูงกว่า plate เพราะว่าไอ้ที่ผมบอกว่า ประสิทธิภาพ heat exchanger ที่ผมเคยเจอประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยส่วนใหญ่ผมก็ทำกับ plate นั่นแหละ shell and tube นี่ไม่ ไม่รู้สึกจะไม่เคยคำนวณมั้งแต่ว่าก็เป็นไปได้ shell and tube มันมันดูใหญ่กว่าทั่ว แล้วก็แลกเปลี่ยนความร้อนสัมผัสกันทั่วถึงนะครับ ก็ประสิทธิภาพอาจจะไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้นะครับอ่ะอันนี้ก็แน่นอนขนาดใหญ่ครับ มันเปลืองที่นะ แล้วก็อาจจะวัสดุเยอะกว่าก็เลยเลยแพงกว่านะครับ แต่ว่าแลกกับประสิทธิภาพกับความอึดของมันเนี่ยก็ก็ต้องชั่งน้ำหนักดูว่าคุ้มไหมนะครับ